สวัสดีค่ะพบกับช่อง Cookie Channel นะคะทุกคน วันนี้เราจะมาเปลี่ยนหน้าจอพื้นหลังของ ไลน์กันนะทุกคน อย่างแรกเราก็จะ สมมติเราจะเปลี่ยน โปรไฟล์อันนี้ใช่ไหม โปรไฟล์หลังพื้นหลังใช่ไหม ทุกคนก็ต้องกดไปที่สามเหลี่ยมตรงนี้ สามเหลี่ยมตรงนี้ใช่ไหมคะทุกคน ก็กดไปเลย กดไปเลยนะ แล้วมันก็จะมีเป็นแบบนี้เนาะ เราก็กดด้านล่างสุดปุ๊บ แล้วก็กดด้านบนตรงนี้นะ ด้านบน ด้านบนตรงนี้กดไปเลย หลังจากนั้นทุกคนจะเลือกตรงนี้ก็ได้ หรือว่า เลือกตรง ที่เรามีรูปภาพปุ๊บ ทุกคนจะเลือกอันไหนก็ได้นะ แต่พี่อะเลือกอันนี้เนาะสมมุติเราเลือกอันนี้ก็กดไปปุ๊บ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้กดไปออกออกเลย นี่เห็นไหมมันก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้นะ ประมาณนี้มันก็ไม่มีอะไรเยอะมันจะเปลี่ยนได้แค่คนเดียวนะ สมมติพี่เปลี่ยนของแม่พี่เป็นแค่นี้เนาะเนี่ยจะรูปไม่เหมือนกันมันจะเปลี่ยนได้แค่คนเดียวนะทุกคนเนี่ย มันจะเปลี่ยนได้แค่คนเดียวนะคะทุกคน นี่ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะบ๊ายบายสำหรับช่อง Cookie Channel ก็จบไปแล้วนะคะบ๊ายบายนะคะ